ดี๋ยวจะล้างให้ดู จะสะอาดแค่ไหน นะคะ อันนี้มีตัวช่วย โอ้นี่แหละลิด้าลิด้า มีตัวช่วยนะคะ บริด้า บริด้าโซ ล้างไปค่ะ ว่ามันจะล้างสะอาดไหมมาดูกัน ริด้าโซฟจะเอาอยู่ไหม คราบเครื่องสำอางนะคะ เห็นไหมคราบเครื่องสำอาง ถูกไว้ค่ะ ริด้าโซฟนะคะ เห็นไหมมาดูกันว่ามันจะสะอาดไหม สะอาดแค่ไหนหมดจดแค่ไหนรอบเดียว cleaning cleaner อะไรอะไม่ต้องไม่ต้องใช้นี่จบที่ก้อนเดียว พวก cleansing cleanser เนอะอันนั้นไม่เคยใช้ค่ะไม่เคยใช้ สบู่ริด้าโซฟค่ะตัวเดียวจบค่ะ ไม่เคยใช้ค่ะ cleansing cleanser อะไรโอ้เสียเวลาล้างหน้าอย่างเดียวจบริด้าโซฟค่ะ อืมค่ะวนไป ล้างวนไปค่ะริด้าโซฟค่ะ หอมด้วย หน้าไม่แห้งตึง ความชุ่มชื้นของหน้ายังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ คนที่เคยใช้แล้วสัมผัสแล้ว จะรู้ รู้แล้วก็สั่งต่อเนื่องค่ะ ล้างนะคะ ล้างนะคะล้างนะคะ เป็นไง อยู่ไหนคราบลิปสติกเมื่อกี้ อยู่ไหนอายไลเนอร์เมื่อกี้ อันนี้เป็นสิวนิดหน่อยนะคะ สิววันก่อนอยู่ไหน หายไม่ถึงสองอาทิตย์เห็นไหมนี่รีวิวก่อนอะ สิวฮอร์โมน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนคราบ อยู่ไหนคะขอบอกว่ามันเลิศมากเลิศมากสบู่ลีด้านะคะลีด้าโซฟเลิศมากเห็นไหมเครื่องสำอางจัดหนักแค่ไหน รอบเดียวลีด้าโซฟเอาอยู่ เอาอยู่เด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วอยากลองใส่แปดสิบเก้าบาทเท่านั้นบริแพง ไม่แพงเลยแปดสิบเก้าบาทคุ้มมากจ้า